บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตะเว็นสิขึ้นแล้วครับ บรรยากาศอยู่ไต้หวันครับ ยามมื้อเช้าครับ ตะเว็นกำลังสิขึ้นครับ ความสวยงามของตะเว็นครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว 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 เมฆก้อนนี้ครับ กำลังสิขึ้นแล้วครับ ใจเย็นๆ ครับ เมฆก้อนนี้ออกเป็นสีทอง โอ้ กำลังงามเลยครับ เมฆก้อนนี้บางเป็นสีทองครับ กำลังงามครับ บรรยากาศ แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว เป็นสีทองอย่างงามครับ เป็นสีทองอย่างงามครับ คิดเบิ่งว่าเป็นรูปเป็นภาพอิหยังครับ คิดเบิ่งเอาครับ กำลังขึ้นมา กำลังขึ้น กำลังออก กำลังออก ออกมาแล้ว ออก ออกแล้วครับ ความสวยงามของตะเว็นยามมื้อเช้า ขึ้นมาแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว โอ้โห ออกมาแล้วครับ รูปมันนี่ก็เป็นรูปหัวอิหยังครับ คิดเบิ่งเอาครับ เป็นจั่งใดครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ อย่างงามครับ อย่างงามครับ เป็นรูป เป็นรูปหยังครับ เป็นรูปอิหยัง เป็นรูปนะครับ ขึ้นแล้ว ออกแล้ว แล้ว ออกขึ้นมาแล้ว ก้อนเมฆเฮ็ดให้เป็นรูปนี้รูปนั้น อย่างสวยงามครับ ยามมื้อเช้าขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ตะเว็นยามมื้อเช้าขึ้นมาแล้วครับ ออกแล้ว ออกมาแล้ว ความสวยงามตะเว็นยามมื้อเช้าครับ อันนี้ถ่ายเทิงชั้น 4 ครับ สวยงามมากเลยครับ ตะเว็นขึ้นยามมื้อเช้า เป็นเทื่อแรกได้มาถ่ายจั่งซี้ครับ สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอด สุดยอดความสวยงามครับ หาเบิ่งหม่องใดบ่ได้อีกแล้วครับ มีหม่องนี้หม่องเดียว มีหม่องนี้หม่องเดียว หม่องเดียว เต็มเต็ม เต็มเต็มครับ เต็มเต็มเลย มันซื้อเลขกะถืกครับตอนนี้ บ่ต้องไปคิดอิหยังมากมายครับ เอาความศรัทธาใส่ ให้ความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองครับ ยามมื้อเช้าตอนนี้ครับ เห็นตะเว็นขึ้นยามมื้อเช้าครับ ออกแล้ว ขึ้นมาแล้ว ส่ำนี้แหละครับ